สวัสดีกันอีกแล้วค่ะ วันนี้แดดร้อนดูสีเสื้อ <laughs> วันนี้แดดร้อนจัดมากดูดิ เออสแลนนะ มุง มุงสแลนอยู่ในโรงบอลนะคะ ร้อนมากแต่ว่าคงอยู่ได้ คงอยู่ได้ไม่นานเท่าไหร่นะมันมันแบบ อบ เดี๋ยวน้ำหนักมันลด <laughs> เดี๋ยวน้ำหนักลดเยอะไป แดดร้อนมากเลยมาดู เดี๋ยวมาดูบอลสักนิดนึง เออ อันนี้ร่ม อันนี้ตรงนี้ร่มหน่อยเพราะว่า วางสแลนเป็นแบบสองชั้นเนาะ เห็นไหม ตรงนี้จะร่มหน่อย มีร่มมีแดดเนาะ แต่อบมากเลย ร้อน เหงื่อแตกพักๆๆเลยเข้ามาเนี่ย ใครต้องการลดน้ำหนักนี่เข้ามาเลยนี่โรงอบ โรงอบบอลแต่ว่าอบลดน้ำหนักเราได้เหมือนกันเนาะ น่าจะใช้ได้ ใช้ได้เหมือนกัน พามาดูไม้อีกแหละค่ะ ก็มาหาเรื่องคุยกับเพื่อนแหละ ไม่ใช่อะไรหรอก อยากคุย อยากพูด อยากคุย นะ เอ่อ มีกันหรือยังเนี่ย มัคควาน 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 ตัวนี้มาแบ่งนะคะ วันนี้มาแบ่ง ตัวนี้ฟอร์มใหญ่มาก ฟอร์มใหญ่มาก รากก็ทะลุกระต้นกระถางสีน้ำตาลแล้วนะคะ เออ สวย อันนี้ก้านมันก็ออก เออ ออกน้ำตาลนะ ออกน้ำตาลไม่เขียวนะ แต่สวยอะแดง เดี๋ยว มันกระดุกกระดิก วันนี้จะมา แบ่งลูกไม้นะคะ ไม่ใช่ลูกไม้หรอก ต้นเล็ก แบ่งต้นเล็ก แล้วก็จะเทียบตัวแม่เขาให้ดู แต่ว่าได้ไม่เยอะนะ เอาออกมาได้ไม่เยอะ เพราะว่า มันอยู่ไหน <laughs> มั่งก็ไม่รู้ วางไม้กระจัดกระจายไม่เป็นระเบียบเวลาเราหาเราก็จะหายาก ตัวนี้มัคควานเนาะ มัคควานอยากจะแบ่งมัคควานสักต้นหนึ่งเอาสวยๆ ต้นนี้ละสวย ต้นนี้ไม่ค่อยสวย ต้นนี้ไม่ค่อยสวย ไม่ตรงนี้ไม่ค่อยได้แสงเท่าไหร่ แต่ไม้เขาสูงนะ สูงเป็นฟุตน่ะ สูงเป็นฟุตเลย สังเกตหลอดยาวๆเนี่ย เออสูงเป็นฟุตเลยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะ ตัวนี้สวย เนี่ย ตัวนี้แบ่งให้สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะ โอเค เอ่อ สองร้อยห้าสิบรวมส่ง ถ้าสองร้อยเจ็ดสิบปนสองร้อยห้าสิบเอกชนนะคะ จะจะขอแยกเป็นแบบนี้แล้วกัน เอาวันนี้มาแบบรวมส่งนะ เอ่อแต่ว่าถ้าถือว่าลูกค้าเอฟเกินต้นหนึ่งก็เอ่อจะหักค่าส่งออกไปแล้วกัน คิดเป็น ค่าส่งแบบ เอ่อสมมติว่าเราบอกต้นนี้สองร้อยห้าสิบเนาะรวมส่ง เอ่อถ้าถ้าต้นถัดไปอย่างสมมติว่าต้นนี้ สมมติว่าต้นนี้เรา คิดร้อยหนึ่ง ก็เอ่อคิดร้อยหนึ่งรวมส่ง ถ้าเราบอกรวมส่ง สมมตินะ ก็จะคิดแค่ค่าส่งแค่ห้าเอ่อค่าคิดค่าต้นไม้แค่ห้าสิบบาทนะแต่คือเราหักค่าส่งออกไป แต่ว่าเราก็เผื่อบางคนที่เขาจะเอาเอฟต้นเดียว นะเลยบอกรวมส่งไป แต่ถ้าเอาหลายต้นอย่างเงี้ย ก็คิดค่าค่าส่งต้นแรกอะต้นถัดไปก็หักออกไปห้าสิบบาททุกต้นอย่างนี้เข้าใจนะ โอเค ประมาณนั้น ก็จะมาแบ่งไม้กันนะ เออไปแล้วมัคควานต้นหนึ่งเอ่อ แบ่งต้นอะไรอีกอะ เอ่อ แบ่งต้นนี้ พัทลุง ตัวนี้พัทลุงนะ สูงประมาณสิบห้าเซน ในกระถางสี่นิ้วนะคะเริ่มกัดสีมานะ พัทลุง ตัวนี้ร้อยห้าสิบรวมส่งปกติพัทลุงนี่ก็น่าจะสองร้อยห้าสิบได้อยู่นะ เออพัทลุง อืมใช่ใช่พัทลุงสวยตัวนี้สวยเวลาเขากัดสีมาสวยเป็นบอนก้านแข็ง นะ เอ่อแล้วก็ ตัวนี้ เทพ อ่าซับมณีซับมณี ซับมณี นี่ดูซับมณี ต้นละร้อยห้าสิบ นะคะรวมส่งนะคะร้อยห้าสิบรวมส่ง อ่าแต่ถ้าเอาหลายๆต้นมันก็จะเหลือต้นละร้อยนะนี่ นี่แม่เขาให้ดูแม่เขา แม่เขานะอันนี้ไม้จอมแม่เขา กัดสีมาสวยเนี่ยซับมณีนะคะ ตัวนี้ซับมณี เขาจะกัดสีกว่านี้อีกนะ เอ่อมันจะออกชมพูแล้วก็กระดูกชมพูแดงเข้ม นี่อันนี้เป็นไม้จอม ตัวนี้เป็นจอมอยู่บางทีไม้จอมเราก็ไม่ได้ถึงกับเขาอายุเขายังไม่ได้เยอะแต่เราก็ไปผ่าเขานะ แล้วก็ เอ่อ ตัวนี้อายาเลตนะคะ อายาเลต สามร้อยห้าสิบรวมส่ง นี่ไซส์ใหญ่แล้วนะ ไม้ฟอร์มใหญ่แล้วนะ อืม เอ่อบาง บางเพจก็ เห็นสี่ร้อย สี่ร้อยเก้าสิบอยู่นะ ประมาณไซส์เนี้ยอายาเลตนะสวยถ้าใครอยากดูต้นแม่เขา ทักหลังไมค์เข้ามาได้นะคะนี่ กัดสีเริ่มมาแล้วเนี่ยอายาเลตนะคะ เอ่อต้นนี้เอาเปลี่ยนกระถางแล้วตัวนี้ไม่ได้ปล่อยนะคะปล่อยสองต้น จะเปลี่ยนกระถางเราจะเก็บไปตั้งแม่นะ ปล่อยอยู่สองต้นนะคะ สามร้อยห้าสิบรวมส่ง ส่วนต้นนี้เป็นบอน เอ่อบอนโบราณ อันนี้ต้นแม่เขานะคะบอนโบราณเราไม่ทราบชื่อ อันนี้ต้นแม่เขาก็เป็นไม้จอมแต่เขายังกัดสีไปได้อีกอยู่ สวยอะ นี่ต้นแม่เขา เป็นไม้จอมเหมือนกัน ก็แบ่งขาย ต้นลูกนี่ ต้นลูกอันนี้เป็น สูงประมาณ สิบห้าเซนนะคะตัวนี้สูงประมาณสิบห้าเซนตัวนี้สองร้อยห้าสิบรวมส่ง นะคะสองร้อยห้าสิบรวมส่ง ส่วนต้นเล็กนี่ ร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะนี่ นี่ประมาณนี้ นะคะ เออ แต่ถ้าเอาไปรวมถ้ามีต้นหนึ่งแล้วก็ หักไปห้าสิบบาทแล้วกัน เออได้เข้าใจกันตามนี้ ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ แต่ถ้าส่งเอกชน จะแพงกว่าประมาณยี่สิบบาทนะเพราะว่ามันค่าส่งเอกชนเออเอกชนห้าสิบบาทแต่ว่าถ้าเป็นปอนอหรือเคอรี่ขอคิดเจ็ดสิบบาทนะคะค่าส่ง นี่เลย อ่า ประมาณนี้นะคะสวย มีสามต้นนะต้นละร้อยห้าสิบบาทนะคะแต่ต้นนี้ใหญ่กว่า ใครเอาก่อนเอฟก่อนก็ได้ก่อนนะคะ นี่กำลังกัดสีมาสวยๆเลย ไม้ไม่ได้เล็กนะคะไม้ใหญ่ฟอร์มใหญ่อยู่ แล้วก็หวานเย็น หวานเย็น ตัวนี้ให้สามร้อย รวมส่งนะคะ แม่เขาน่ะเป็นไม้หน้าหวานนะหวานเย็นสมชื่อเขา เออโอเคเดี๋ยวดูอันไหนอีกมั่งอีก มี เอ่อ อะไรเดีย หาไม้ก่อน หาไม้ก่อน โอเคคุณหญิงทองม้วน อันนี้คุณหญิงทองม้วนนะคะ สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะ คุณหญิงทองม้วนไม่ได้สวมชื่อนะคะตัวนี้มีต้นแม่เขา ของแท้นะคะบางที เอ่อเวลาเราเอฟไม้เลือกไม้เห็นเขาไลฟ์บางทีอ่ะอุ้ยไม้สวมชื่อเยอะอยู่ ตัวไหนที่เราไม่มั่นใจเราก็บอกว่าเป็นลูกไม้จริงๆนะ เออเราจะไม่อยากบอกว่าเป็นชื่อนั้นชื่อนี้บางทีป้ายเขาก็ได้มาเราเอฟมาก็เอฟมาผิด พอเอฟมาผิดแล้วทีนี้มันก็บอกผิดต่อคนที่เอาไปต่อเขาไปปล่อยเขาก็บอกชื่อผิดต่อกันเรื่อยๆไง อืมเห็นอยู่ไลฟ์ ไลฟ์ หลายช่องอยู่ที่ เขาก็ไม่รู้แต่เขาเอามาอีกทีนึงก็เขา บอกผิดมันก็บอกผิดไปเรื่อยๆแหละ นางรากสดอย่างเงี้ย ตลกนางรากสด เห็นไหมในไลฟ์เขาไลฟ์ขายกันนะ เออ ก็ตลกดี อืมถ้าคน ดูไม้ดูช่องประจำเขาจะรู้นะ จะรู้ว่าถ้าถ้าเกิดว่าเรา เข้าไปดูไม้บ่อยๆเราก็จะรู้ว่าหน้าตา ไม้แต่ละตัวมันเป็นยังไงแต่เราก็ไม่ได้ดูทุกตัวนะ ไม้มันเยอะ อืม ปล่อยตัวไหนอีกเนาะ อันนี้อะไรหัวใจมังกร แบ่งต้นนี้นะ แบ่งต้นนี้นะคะสองร้อยห้าสิบรวมส่ง เอาเอาไปสองร้อยแล้วกันรวมส่ง ถ้าหักออกก็ ร้อยห้าสิบ กัดสีมาแล้วนะ หัวใจมังกรนะคะแบ่งต้นหนึ่ง อ่า ให้สองร้อยรวมส่งนะ หัวใจมังกร เอ่ออะไรอีกปล่อยอะไรอีก อันนี้ อันนี้ ตับ นาง นางนางสงขานางสาวสงขาเออ สาวสงขานี่ให้หลอดใหม่กำลังมาละ ตัวนี้ให้สองร้อยรวมส่งนะ สองร้อยรวมส่งนะคะ สองร้อยรวมส่งอะไรอีกเอ่ยอันนี้ของลูกค้าส่งวันจันทร์ จะส่งไม้กันวันจันทร์นะคะ อ่าตัวนี้ อ่า โอ้อันนี้ยังไม่ปล่อยมันเป็นสองต้นนะ เออจะเอามาอบ แล้วก็ องค์หญิงอนัญญา นี่องค์หญิงอนัญญา องค์หญิงอนัญญาพนาวันปะชื่อยาวๆนะ ตัวนี้สามร้อยรวมส่งนะคะไม้ป้ายนะคะบอนป้าย สนใจชื่อก็สนใจตูต้นแม่มันก็ทักมาหลังไมค์นะคะ โอเคแล้วก็อะไรอีก เอ่ออัสดง อัสดงต้นนี้ให้เท่าไหร่ดี สองร้อยห้าสิบรวมส่ง นะคะ อัสดงนะคะ ไม้ดำนะ ถ้าเลี้ยงไปนานๆเขาจะออกเอ่อ เขียวเข้มเขียวจนดำดำจนเขียวเออบอกไม่ถูกก้านดำนะ อันนี้ผ่าเองนะ เอ่ออะไรดีอีก ปล่อยอะไรอีกอะ เออ ปล่อย วิมานชมพู ร้อยห้าสิบรวมส่งวิมานชมพูนะคะ แม่เขาออกชมพูชมพู นะ ทักมาดูได้หรือส่งไม้ให้ดูหลังไม้ได้ นะปล่อยอะไรอีกนะ โอ้สุดยอดร้อน เอาอะไรดี นพรัตน์มันใหญ่แล้วตั้งแม่แล้วดาราอะไรนะ เอ่อนพเก้านพเก้าพูดผิด อืม จะแบ่งไม้อะ อยากแบ่งไม้อ้าวทีนี้ละกันประดูแดง ประดูแดง ให้สองร้อยรวมส่งนี่ประดูแดง เป็นไม้แบบไม้โบราณนะ สวยตัวนี้โตมาสวย แดงเข้มดำ สองร้อยเอาสองร้อยรวมส่ง โอเค อะไรอีก อันนี้ เอ๊ะอะไรเห็น พันดาวแวบๆเอาไว้ไหนก็ไม่รู้แหละ ไม้ยังไม่ได้ย้ายเข้าตู้เดี๋ยวไปดูข้างนอก กันอีกนิดนึงนะคะไป โอเคไปเดินดูหน่อย สุดยอดของความร้อนเหงื่อแตกพักๆอ๋อนี่ไง ก็แปลกเราผ่าจากพันดาวนะ พันดาวต้นนี้แต่ว่าตัวนี้เขากัดสีมาแล้วนี่ใบเขา กัดสีมาแล้ว ตัวนี้สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะ อยู่ในกระถางห้านิ้วครึ่ง นะคะตัวนี้พันดาว กัดสีแปลกๆอ่ะใบแปลกๆนี่แต่ว่าตัวนี้จุดมาแล้ว พันดาวนะคะตัวนี้ อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ ดูอะไรอีกเอ่ย ไม้เยอะนะ ไม้เยอะอยู่ เออนี่พิงปินเซตก็มี ตัวนี้ของลูกค้าเกือบแล้วไหมล่ะ ของลูกค้าส่งพรุ่งนี้ อือฮึอือฮึเดินดูก่อนนะปล่อยอันไหนได้บ้าง จะปล่อยอันไหนได้บ้างอ๋อนี่ก็สวย ตัวนี้ก็สวยเป็น เหมือนไก่ตัวงามแต่เป็นลูกไก่อ่ะ อ่า ตัวนี้ร้อยห้าสิบรวมส่ง ไม้ทรงสูงแล้วนะสูงประมาณเอ่อสิบห้าเซน อยู่ในกระถางสี่นิ้ว ร้อยห้าสิบรวมส่ง นะคะสวยหน้ากัดสีมาแล้วนี่ สีมาแล้ว เดี๋ยวไม่กี่ต้น อันนี้ก็เป็นไก่โอเคเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นอีกทีนึง พวกนี้ก็จะทำเป็นฟอร์มกอเอามาอบในโรงอบนะ เราทำเป็นฟอร์มกอเราใส่ไป สามต้นเนี่ย สามต้นในกระถางเดียวให้เป็นฟอร์มกอ สวยจะได้สวยๆนี่เหมือนกันแล้วก็ เอามารวมกันมันก็สดชื่นอยู่นะสวยไหมเดี๋ยวรากเดินอีกเท่าไหร่ค่อยย้ายเป็นกระถาง สิบเอ็ดสิบสองนิ้ว สวยอันนี้ หวานหวาน แต่ยิ่งแก่ยิ่งกัดสีเข้มนะตรงเนี้ย เอ่อจะชมพูไปหมดเลยเหลือขอบขาวจะไล่มันจะไล่ขาวออกเอ่อไล่ขาวออกจะเหลือชมพู เนี่ย แล้วก็เอามาใส่ให้เขา เพราะว่าตอนที่เรารวมกอเราจะเอาดินออกไปด้วยไงก็จะเหลือดินเป็นบางส่วน อ่าอยู่ในต้นเขา กลัวเขาจะเหี่ยวก็เลยเอาเข้ามาอบหน่อย ไอ้เจ้าพวกนี้เป็นไม้ชิ้นผ่าเราจะรอ เอาไปรวม ในกระถางเดียวกันนะ อันนี้ในจันหนวดเขี้ยว เนี่ยลูกไม้ที่เราผ่า ผ่าเองอันนี้อะไรนะ ชื่อพยัคฆ์เมคาตัวนี้สวยนะเนี่ยพยัคฆ์เมคาตัวนี้เดี๋ยวไปแยกลงกระถางสีนี้เพราะว่ามันมันไม่มีจำนวนมันมีแค่นี้เราผ่าได้แค่นี้ เออร้อน ตัวนี้เข้ามาในโรงใหญ่เหมือนเดิมตัวนี้ม่วงมงคลนะ ม่วงมงคลให้ร้อยยี่สิบบาทนะ ม่วงมงคลร้อยยี่สิบบาทเอาไปร้อยหนึ่งแล้วกัน ถ้าสนใจให้ร้อยหนึ่ง โอเคนะ ร้อยหนึ่งตัวนี้อันนี้เป็นไม้เก่าโบราณ ไม้เก่าโบราณเขามีรุ่นพี่เขาอยู่ ตัวนี้แบ่งให้ ไปสองร้อยนะตัวนี้ไม่ทราบชื่อนะ รุ่นพี่เขาอยู่นี่เดี๋ยว เออแม่เขาอยู่ในตู้อบ ตัวนี้รุ่นพี่เขานะนี่ นี่รุ่นพี่เขา ประมาณนี้มีอีกไหนต้นหนึ่ง นี่แหละรุ่นพี่เขานะคะ นี่นะตัวนี้สองร้อยห้าสิบ นะตัวนี้สองร้อยห้าสิบ ในกระถางหกนิ้วเออประมาณนี้นี่ นี่รุ่นพี่เขา ใบเขาแม่เขาจะแบบออกกลมๆแต่เป็นไม้ฟอร์มใหญ่เนาะไม่ได้ฟอร์มเล็ก นี่ สวยตัวนี้ สวย สีเข้มมันด่างๆป้ายๆดี นะ บอกไปก็ลืมราคาไปนี่เนี่ย <laughs> ต้องมาไล่ดูคลิปอยู่ประมาณนี้แหละร้อยสองร้อยสองร้อยห้าสิบ ไม้ประมาณนี้อันนี้ อันนี้ป้ายหายแต่ว่า มันเป็นไม้มีชื่ออยู่เนี่ย มีอยู่เห็นมีสามสี่ต้นแต่ไม่เอาไว้ก่อนดีกว่าไม่แน่ใจ แต่เป็นไม้มีชื่อแต่ว่า มันจำชื่อไม่ได้บางทีก็เพื่อนเราอยู่ในกลุ่มเข้ามาดูเราไลฟ์เพื่อนก็ จะบอกเรานะว่าชื่ออะไรเขาขอบคุณมากเลย เอ่อองคุลิมาน องคุลิมานตัวนี้ไม้มีหัวแล้วนะ ไม้มีหัวแล้วนะคะ ตัวนี้องคุลิมาน เออตัวนี้ ให้ร้อยแปดสิบรวมส่งเนาะ ร้อยแปดสิบรวมส่งกัดสีมาแล้วนะคะ ร้อยแปดสิบรวมส่งนะ โอเคประมาณนี้ มีอะไรอีกอะ จะปล่อยที่จะปล่อย อือฮึอันนี้ลูกไม้ร้อยหนึ่ง ลูกไม้ร้อยหนึ่งโตมาก็จะเป็นรุ่นพี่เขาก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้ร้อยหนึ่งนะถ้าเอาหลายต้นก็ได้ห้าสิบบาทนะต้นนี้ สวยนะนี่รุ่นพี่เขา นี่รุ่นพี่เขาจะออกมาประมาณนี้ป้ายๆด่างๆอันนี้รุ่นพี่เขานะ นี่ประมาณนี้ สวยอยู่ ใบใหม่ออกมาละ อันนี้อยู่ในกระถางหกนิ้ว นี่ ประมาณนี้นี่ รุ่นพี่มันก็ผ่าไม้ก็ผ่าเป็นรุ่นๆไป นะ ก็โตไม่พร้อมกันบางทีผ่ารุ่นเดียวกันชิ้นมันยังงอกไม่พร้อมกันเลย เออเวลาออกมาก็ออกมาไม่พร้อมกัน เหลืออะไรอีกที่เรายังไม่พูดเอ่อ ชนะมารอยู่ไหนเอ่ย เห็นแวบๆชนะมาร ว่าออกมาอยู่เอาไว้ไหนนะชนะมาร มีอยู่นะชนะมารถ้าสนใจทักเข้ามานะ อันนี้แม่เขา ดูดิ ใบใหม่ออกมาแบบสวยมากชนะมารชนะศึกชนะมารอันนี้ชนะมาร ชนะมารดูดิใบเขาออกมายังไม่กลางดี เออ สวย นี่อีกต้นหนึ่งแต่ต้นเล็กมันไม่รู้เอาไว้ไหน ว่าจะออกมาปล่อยอยู่แต่ว่า ไปหลงวางไว้ไหนก็ไม่รู้อ่ะ เออสุนทรภู่ก็ มีนะนี่ใช่ไหมสุนทรภู่แบบอันนี้เศรษฐี เศรษฐีไม่ป้ายนะตัวนี้เศรษฐีไม่ป้าย เศรษฐีไม่ป้ายร้อยยี่สิบบาท มีต้นเดียว เศรษฐีไม่ป้าย อะไรอีกเอ่ย สุนทรภู่ก็มีแต่ว่าที่มันเป็นต้นเดียวอันนี้มันเป็นเอามาทำเป็นฟอร์มกอแล้วสุนทรภู่ก็มีปล่อยเนาะ อืมอันนี้ทำเป็นฟอร์มกอแล้ว ไอ้ที่เป็นต้นเดียวเรา หลงที่วางแล้ว <laughs> โอเคนะวันนี้ เอามาคุยปล่อยไม้เล็กๆน้อยๆ ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาแล้วกันนะคะ ทิ้งเบอร์ไว้ให้ นะ อันนี้มุกดาหาร แต่มันไม่ไม่ป้ายแต่สวยนะ อืม อันนี้ไก่มงคล กัดสีมาแล้วไก่มงคล ร้อนไม่ไหวแล้วโอเคนะคะสำหรับวันนี้ ฝากไม้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ที่ติดตามกันนะคะ รัศมี Green garden ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก เก้า ห้า สี่ เก้า สาม ห้า นะคะ ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย